สวัสดีค่ะทุกคนเปิดตัวมาพร้อมกับตัวนี้นะคะยุ้ยเห็นมันมีขายที่ที่ไดโซะนะคะนี่ เป็นแบบนี้ กล่องแพ็คแพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยนะคะ ข้างก็จะเป็นแบบรูปการ์ตูนนะคะน่ารักน่ารัก เป็น character ของแต่ละกล่องนะคะ เป็นภาษาเกาหลีอะยุ้ยอ่านไม่ออก <laughs> อ่านได้อยู่อันเดียวนะคะเป็นภาษาอังกฤษ I'm on your side อันนี้อ่านได้ นอกนั้นเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นรสน่าจะเป็นแบบกรุบๆเนาะ อันนี้ไม่รู้ที่บ้านเรามีขายไหมรสนี้เป็น choco cookie นะคะ นี่ ครีมชีส ครีมชีสนะคะ แต่ก็จะเป็นเหมือนแบบพีจอยบ้านเรา เป็นรสอัลมอนด์นะคะ นี่ สตรอเบอรี่คุกกี้นะคะ ที่นี่มันเป็นแบบคุกกี้อะไรแบบนี้เยอะนะคะยุคนที่นี่น่าจะแบบชอบทานแบบ crunch อะไรอย่างเงี้ยให้มันกรุบๆอะไรเงี้ย เป็น white cookie นะคะ เป็นช็อกโกแลตขาวๆ เอ อันนี้เป็นรส original ค่ะ ช็อกโกแลตธรรมดาเลย มาแกะชิมนะคะว่ามันอร่อยหรือเปล่า ยุ้ยเคยกินเป็นบางรสค่ะ เคยกินรสอัลมอนด์รสสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนช็อกโกแลตยุ้ยก็กินอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะ อันนี้เพิ่งเคยกินรส original ครั้งแรก ขอชิมอีกอัน <laughs> ยังไม่รู้รสขอชิมอีกอัน ไม่หวานเท่าป๊อกกี้เนาะ แต่ป๊อกกี้จะหวานกว่า ข้างในเป็นแบบนี้ ซองเขาน่ารักมากเลยนะคะ หอมสตรอเบอรี่ อร่อย ไอเม็ดคุกกี้มันนะคะ สตรอเบอรี่จะมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆเนาะ อร่อย อืม อันนี้อร่อย อันนี้ยุ้ยชอบกิน เห็นไหม เหมือนกันเลย อร่อย ต้องชิมสองอัน ทุกซองต้องกินสองอันสองอัน นี่ อันนี้ที่บ้านเราก็มีขายนะคะ แต่ว่า จำไม่ได้ว่ายี่ห้อไหน ยี่ห้อนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง อร่อยค่ะ ไม่หวานมากนะคะ แต่ว่าอร่อย กินอีกอัน ช็อกโก้คุกกี้ ให้ดู เป็นแบบนี้ ชิม อร่อย อืม มันอร่อยทุกอันเลยอะค่ะทุกคน มันน่าจะแบบมีความกรุบกรุบ อะไรอย่างเงี้ย กรอบกรอบ เป็นอย่างเงี้ย เห็นนานแล้วแต่ว่ายังไม่เคยกิน อืม เป็นข้าวพองนะคะ อร่อยหอมด้วยค่ะ นี่ซองมัน คือหอมออกมาข้างนอกเลยทุกคน เปิดซองออกมานี่กลิ่นนี่แบบ แทงจมูกขึ้นมาเลยนะคะ <laughs> นี่นี่นี่ตัวนี้เพิ่งจะลองมาชิมเป็นครั้งแรกค่ะ เห็นมันวางแล้วแต่เราไม่เคยซื้อเนาะ เป็นครีมชีสนะคะ นมนมครีมครีมหอมชีสอะค่ะ คนที่ชอบชีสนะคะ อันนี้อร่อย <laughs> ทุกคนคะคลิปนี้นะคะยุ้ยจะมาพูดถึงขนมตัวที่ยุ้ยกินตัวนี้นะคะ เหมือนแบบป๊อกกี้บ้านเราว่าเป็นยังไงเฉยๆ อยากเอามาลองด้วยมันเป็นยังไงเพราะยุ้ยไม่เคยชิมทุกรสชาตินะคะ ยุ้ยจะกินเฉพาะบางรสชาติแต่แต่ตอนนี้ยุ้ยรู้หมดแล้วค่ะว่าทุกรสมันเป็นยังไง อันไหนของโปรดยุ้ย ก็คือสองรสนี้นะคะ ที่ยุ้ยชอบแล้วแล้วก็อีกอันนึง นี่ หอมหอมข้าวพองหน่อย แล้วก็ตัวนี้จะแบบตัวนี้จะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เปรี้ยวๆแบบสตรอเบอรี่เกรดสตรอเบอรี่เนาะแล้วก็เป็น white choc อะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นี่จะเป็นหอมนม หอมชีส ก็ไม่หวานมากด้วยนะคะ ทั้งหมดไม่หวานเลยนะคะ หวานนิดเดียวจริงๆ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นขนมที่ยุ้ยอยากลองทุกรสชาติ วันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากติดตามช่อง YuiTanidta ด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย หมดนี่โอ้เบาหวานอยู่พอดี โอ้ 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 เลิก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 ไปละไปละไปแล้ว ไปแล้ว